สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงของเลขดับล่างนะ <laughs> ผมกระเซิง <laughs> นะคะ ก็ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวเก้าฐานลายมือโง่เฮงนะคะและไพ่ออราเคิลต่างๆเนาะอยากเรียนอะไรก็ทักฮัลโหลฮัลโหลกันเข้ามาละกันเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะศาสตร์วิชาอันนี้นะคะน่าจะมีที่เดียวค่ะ <laughs> นะคะที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้อย่างชัดเจนนะคะว่างั้นเลยเนาะเป็นศาสตร์ของการรวมเอาเอาโหราศาสตร์หลากหลากหลายวิชานะคะเข้ามาผนวกบวกกันเนาะค้นศาสตร์ตรงนี้จากประสบการณ์การเป็นหมอดูและ รับรองด้วยสถาบัน <laughs> และไม่ใช่ผู้ผิดรับรองด้วยเกียรติของคนได้ศึกชิงเจ้าหมอดูอันดับสองของโลกและของประเทศค่ะนะคะท่านใดอยากได้อยากเป็นอยากเรียนก็เข้ามาเรียนได้นะคะนะแล้วก็ บอกเลยเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะนะคะเพราะอาจารย์ เชื่อ <laughs> อาจารย์เชื่อนะคะเชื่อว่าการเป็นหมอดูมันเป็นอาชีพหนึ่งนะคะเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือคนนะคะเป็นอาชีพที่หา หาเงินได้แค่เพียงยังชีพนะคะหรือใช้แค่นิดๆหน่อยๆแต่ไม่สามารถทำให้คุณรวยได้เนาะนะคะถ้าหากคุณไม่ได้ทำพิธีกรรมดังนั้นเราจึงจะเราจึงเห็นว่าหมอดูหลอกลวงเยอะและโดนตาหน้ากันสะบั้นหันแหลกเลยทำไมคุณไม่เอาความรู้ความสามารถของคุณมาศึกษาและหาเงินให้กับตัวคุณล่ะเนาะ อาจารย์คนหนึ่งล่ะค่ะเอนตี้หมอดูหลอกลวงนะคะพูดเลยว่าเอนตี้เขาเห็นกับตา <laughs> นะคะโอ้ยเนี่ยที่บ้านมีโลงศพต้องแก้อาถรรพ์ต้องโอ้โหสารพัดค่ะอาจารย์ไม่ทำค่ะถ้าแก้คุณต้องเป็นคนแก้ถ้าถ้าถ้าจะต้องแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองต้องคุณเป็นคนทำคุณทำคุณแก้ค่ะนะคะ อาจารย์แก้ให้ไม่ได้เหรอเออ อยากให้อาจารย์หลอกลวงเงินเหรอเอาเงินมาสิสัก สองหมื่นอาจารย์จะไปทำพิธีอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะคุณต้องทำเองเนาะนะคะอาจารย์แนะนำอย่างนี้ดีกว่านะคะไม่อยากให้โดนหลอกนะก็ติดต่ออาจารย์ต่ายละกันเนาะอยากเรียนสูตร ดาวนำโชคก็ติดต่อเข้ามาหรืออยากเรียนสูตรหนึ่งนะคะค่าเรียนเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเนาะคุณก็สามารถที่จะรู้ว่าโอ้จะทำยังไงในการลงทุนแต่ละครั้งแต่ละครั้งคุณจะได้เท่าไหร่และควรลงทุนยังไงนะคะนะประมาณนั้นเนาะแล้วก็อีกอันนึงค่ะที่จะฝากอีกก็คือปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะเป็นตารางเลขเด็ดที่บ่งบอกว่างวดนี้ออกอะไรโดยเฉพาะ รอบของปีนี้และปีหน้าและหลายๆปีต่อไปจะเน้นเลขให้ว่างวดนี้เด่นเลขนี้นะเด่นเลขนี้นะเด่นตัวนี้กันตัวนี้นะคะถ้าหากงบน้อยก็เล่นตัวเน้นไปงบงบเยอะก็เล่นทั้งเล่นทั้งตรงทั้งกลับแต่เน้นเล่นเลขเน้น อ่าเน้นดีกว่านะคะอย่างกลุ่มของ วี พี เช่นเดียวกันค่ะงวดนี้อาจารย์เน้นล่างสี่ตัวคือสอง สองค่ะนะคะชัดเจนและตัวแรกด้วยนะคะก็รวยกันสะบั้นหันแหละอาจารย์ขอบคุณนะคะงวดนี้หนูได้ห้าร้อยโอ้โหเยี่ยมนะคะนะก็ดีใจด้วยละกันเนาะหลายๆท่านที่รวยก็ดีใจจริงๆนะคะนะประมาณนั้นเนาะ อ่ะเรามาดูงวดนี้ค่ะงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะเนื่องจากว่างวดนี้เป็นหวยสัญจรกำแพงเพชรจึงทำให้มีเลขที่ค่อนข้างจะ ต้องระวังมากขึ้นเพราะอาจารย์ย้ำเลยค่ะว่าถ้าหวยสัญจรก็ดีให้ระวังก็คือเลขเบิ้ลเลขหามนะคะมาไหมที่อาจารย์พูดเนี่ยมาไหมทั้งเบิ้ลทั้งหามเต็มเต็มนะคะประมาณนี้เนาะวันนี้ออกเจ็ดสี่สี่เจ็ดล่างของออมสินค่ะนะจ๊ะอ่าเนาะอ่ะขออนุญาตวางละต่อไปค่ะ ติดต่ออาจารย์ต่ายได้หมายเลขไหนคะถ้าอยากจะซื้อปฏิทินเลขเด็ดติดทิปก็หมายเลขนี้เลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะทักไลน์กันเข้ามาเนาะนะคะแล้วก็รอบปีนี้บอกได้เลยค่ะว่าจะทำจำนวนน้อยค่ะไม่เยอะนะหมดแล้วก็หมดเลยนะคะประมาณนั้นถ้าจะมาสั่งที่หลังก็ต้องเป็นไฟล์ภาพไปแทนแต่อาจจะไม่สะดวกเราก็ได้ <laughs> เนาะ โอเคค่ะเรามาดูผลงานกันดีกว่าว่าผลงานของเราเป็นอย่างไรนะคะ อาอาจารย์ขออนุญาตวางไอ้นี่ก่อนละกันนะคะ ทักษะพารวยค่ะงวดนี้สองสองร่างและห้าสองสองห้าบนค่ะนะคะออมสินห้าเก้าร่างตรงๆเลยค่ะนะจ๊ะผลงานโดดเด่นใช้ไล่ไม่ล่านะประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะ เออ เอาอะไรดีอะ อ่ะพวงเพชรกันแล้วกันวันนี้พวงเพชรให้สองห้าห้าสองค่ะแล้วก็สองสองเนาะ อ่ะถ้าเป็นสามตัวก็ อ่าสองห้าสองสองตัวล่างค่ะสองสองนะอ่ะนี่นะคะ ไปเข้าตัวตัววินเนาะต่อไปค่ะเลขเด็ดตาทิพย์นะคะเลขเด็ดตาทิพย์ก็ตาทิพย์จริงๆแม่นอย่างตาเห็นนี่นะคะประมาณนั้นเลยเนาะสามตัวบนค่ะสองห้าสองสองตัวบน สามตัวบนสองห้าสองสองตัวบนห้าสองห้าอะไร ห้าสองนะคะประมาณนั้นเนาะอาจารย์พูดจริงเหรอจริงค่ะไม่เชื่อถอยคลิปไปดูได้เลยนะคะสองตัวล่างค่ะสองสองนะคะนี่ ซึ่งอาจารย์ก็จะจับคู่ใส่ในตารางให้นะคะก็คือ แบบนี้ค่ะ สรุปว่ารวยห้าสองค่ะตรงๆเลยเห็นไหมคะ อ่าเนาะนะ อ่าใครอยากเห็นอย่างนี้ก็ตามคลิปไปเลยจริงอาจารย์ลงจริงเหรออ่าก็ต้องไปดูกันนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะครูตรุมาเองนะคะครูรูทางด้านศาสตร์ตัวเลข <laughs> นะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของ อ่าราศีไหนจะถูกหวยอยู่ในราศีกรกฎค่ะสองสองอาจารย์ว่าจะทำตารางอยู่ <laughs> ยังไม่มีเวลา <laughs> ค่อยๆค่อยๆทำ <laughs> เนาะ อ่ะต่อไปค่ะเลขดับบนค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคมงวดนี้ออกห้าสองสแกนดูกันค่ะตุ๊ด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 นั่นดับของเราเอาอยู่นี่เห็นยังคะนะต่อไปค่ะเลขดับล่างค่ะนะคะงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมอุ้ยแม่หก นะคะเลขที่ออกสองสองค่ะมาสแกนดูกันเนาะตุ๊ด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 นั่นดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วแม่เอาอยู่ตลอดเลยนะคะอ่าเนาะ ค่ะนะก็ หลายท่านก็บอกโอ้โหเลขดับของอาจารย์นี่สุดติ่งกระดิ่งแมวนะคะเอาอยู่ตลอดนอนว่าไปเนาะอยากได้อย่างนี้ทักกันเข้ามานะคะถ่ายเก็บแคปชั่นไว้นะคะว่าเลขที่ให้จริงหรือเปล่าเนาะประมาณนั้นนะคะนะแล้วก็สำหรับสมาชิกท่านไหน นะคะ อ๋อเอ๊ะเลขวิ่งเงินล้านอาจารย์ไปไหนเนาะอ๋ออยู่นี่ <laughs> ลืมโชว์อีกหนึ่งป้าย เลขวิ่งเงินล้านนะคะก็วันนี้เข้าที่ห้าค่ะสามตัวเนี้ยจะมาหนึ่งตัว สามตัวเนี้ยจะมาหนึ่งตัวแต่อาจารย์ไปฟันหกเนาะแต่บอกได้เลยว่างวดที่แล้วหกเด่นจริงๆนะคะอาจารย์เลยฟัน พลาดไปแต่ว่ามาในสามตัวนี้แน่นอนก็คือเลขห้าค่ะนะจ๊ะอ่าเนาะนะคะงวดนี้แหละอาจารย์ก็ต้องตามไปดู นะประมาณนี้เนาะ อืมนะ แล้วอยากจะเข้า วี พี กับอาจารย์ต่ายทำอย่างไรคะก็ ทักไลน์เข้ามานะคะหมายเลขนี้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ค่ะนะคะทักไลน์เข้ามาว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปไปให้ไปพิจารณาเอาว่าอยากเออ อยากอยาก ขอดูรูปเนาะแล้วก็ไปพิจารณาว่าอยากได้รูปไหนแบบไหนนะคะประมาณนั้นอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีเลยนะคะทำไมต้องไหมเศรษฐีนี่อาจารย์ก็เอาทองไปใส่ค่ะนี่จ้ะเห็นนะเห็นนะก็จะสวยเก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงหรือเอาไปใส่เองก็ได้นะถ้ากลัว ไม่ต้องส่งทองมาให้อาจารย์นะอาจารย์ไม่อยากรับผิดชอบ <laughs> กลัวทองหายนะคะทองแพงนะจ๊ะนะประมาณนั้นก็ ข้อเด่นของมันนะคะก็คือมันจะมีตัวเลขขึ้นนะคะเอาตัวเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคก็หลายคนเลยที่ถูกกันนะทั้งสามตัวสองตัวก็มีแล้วแต่โชคใครโชคมันเนาะแล้วก็ หินถูกหวยค่ะนะคะเอาไปสะกิดต่อม ความคิดเรานิดนึงเฮ้ยตัวนี้แหละอย่าไปรัวเลนี่ก็จัดไปนะคะ หรือ หยกน้ำผึ้งค่ะนะคะเป็นหินที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการเงินหมุนเวียนและโชคลาภค่ะนะจ๊ะหรือ Tiger Eye ค่ะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภหรืออื่นๆค่ะเยอะแยะเลยเนาะพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปไปให้แล้วพิจารณาพิจารณาเอานะคะแล้วก็ สำหรับคนที่อยากจะสั่งปฏิทินนะคะก็พิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินเดี๋ยวอาจารย์ส่งปฏิทินไปให้นะคะอ่าก็อยากจะดูดวงอยากจะร่วมทำบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญนะคะหรืออื่นๆอีกมากมายนะคะพิมพ์เข้ามาค่ะหรืออยากคุยก็โทรเข้ามาค่ะเดี๋ยวจ้ะอืมนะแต่ไม่ต้องโทรมาปรึกษาการการเล่นหวยอีกนะ <laughs> ไม่เอาละนะคะประมาณนั้นเนาะกลายเป็นที่ปรึกษาทางด้านจานงวดนี้ตัวนี้จะเด่นไหมอันนี้จะเด่นไหมอันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วถ้าแทงเนี่ยเอเอเอเลขสรุปว่ารวยเนี่ยจะโอเคไหมอืม นะพิจารณาเอาเองละกันนะจ๊ะนะประมาณนั้นเนาะจารย์ก็ธุระปะปังก็เยอะอยู่ <laughs> นะจ๊ะโอเคอาจจะใช้เวลาเยอะแล้วนะคะท่านใดอยากให้อาจารย์พิจารณาว่าหมายเลขโทรศัพท์ของอาจารย์ของเราเนี่ยมันดีไหมนะคะก็ให้อาจารย์พิจารณาได้บางคนมันดีกับคนนี้แต่ไม่ดีกับเราก็มีเยอะไปนะคะประมาณนั้นเนาะค่ะงั้นเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่ค่ะในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะวันนี้อาจจะต้องบายสำหรับในวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย